งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมอย่างเข้ม ครูผู้ช่วย
ผู้เข้ารับการประเมิน นายพิทยาไทยลา อายุ สี่สิบสี่ ปี ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย ตำแหน่งเลขที่ ขม ร ล ข หก ป บรรจุรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวัดใหม่ลำนกแขวก สำนักงานเขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร
รายงานการปฏิบัติงาน ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม สำหรับข้าราชการครู
ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความมีวินัย ตรงต่อเวลา แต่งกายถูกต้อง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจและเต็มความสามารถ ยึดหลักศีลธรรม คุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของหน่วยงาน ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี เคารพกฎหมายและกฎระเบียบของสถานศึกษา และปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด
สอง มาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติงานและพัฒนางานทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ และยกระดับความชำนาญ ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูด้วยความรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต และรับผิดชอบต่อวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงของตนเองและองค์กร
สาม เจตคติต่อวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูด้วยความเต็มใจ รัก และเมตตาศิษย์ศรัทธาในวิชาชีพ เห็นคุณค่าของการเป็นครูที่ดี อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดี และเป็นแบบอย่างที่ดีอยู่เสมอ มุ่งมั่นพัฒนาตนเอง วางแผนการทำงาน และแสวงหาความรู้ใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ
สี่ การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าแสวงหาความรู้ใหม่อย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการเรียนการสอน อาชีพ และเทคนิควิธีการต่างๆ เพื่อพัฒนาความรู้เดิมและเสริมสร้างความรู้ใหม่ และควบคุมอารมณ์ได้ดีในสถานการณ์กดดัน
ห้า การพัฒนาบุคลิกภาพ ข้าพเจ้ามุ่งแสวงหาความรู้ใหม่ และพัฒนาบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาปรับใช้ในการสอนและการดำเนินชีวิต สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี แม้ในสถานการณ์กดดัน ปรับตัวเข้ากับสังคม และเพื่อนร่วมงานได้อย่างราบรื่น มีอัธยาศัยไมตรี และทำงานอย่างมุ่งมั่น เพื่อบรรลุเป้าหมายของสถานศึกษา
หก การดำรงชีวิตที่เหมาะสม ข้าพเจ้าปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ และดำรงชีวิตด้วยความประหยัด อดออม พอประมาณตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
รายงานการปฏิบัติงาน ด้านการปฏิบัติงาน
หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา ทบทวนและปรับปรุงหลักสูตร รวมทั้งจัดทำแผนการสอนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมหลากหลาย ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหา และเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ เช่น การพัฒนาทักษะการพิมพ์สัมผัส ใช้วิธีวัดผลหลากหลาย และรายงานผลการเรียนเพื่อให้ผู้เรียนทราบพัฒนาการของตนเอง
สอง การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยสอดแทรกคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการ ส่งเสริมให้นักเรียนดูแลสุขภาพกายและจิต ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอนระเบียบวินัยทั้งในการทำกิจกรรมและการใช้สถานที่ รวมถึงปลูกฝังค่านิยมที่ดีงาม และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เช่น การยิ้ม ไหว้ ทักทาย และการแต่งกาย พร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง เพื่อช่วยเหลือผู้เรียน
สาม การพัฒนาทางวิชาการ ข้าพเจ้า ผลิตและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ เช่น เว็บไซต์ และแบบเรียนออนไลน์ พานักเรียนศึกษานอกห้องเรียน และเรียนรู้อาชีพเพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้าร่วมอบรม สัมมนาทางวิชาการ เพื่อนำความรู้มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน
สี่ การพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานบริหารทั่วไปตามที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จและตรงเวลา พัฒนาสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้น่าอยู่ ดูแลห้องคอมพิวเตอร์ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น การอบรมระบบ บี เอ็ม ไอ เอส การปรับปรุงหลักสูตร การพัฒนา coding ต่อยอดวิชาวิทยาการคำนวณ ข่าวสารประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์โรงเรียน โครงการ สเต็ม และกิจกรรมผ้าป่าเพื่อการศึกษา รวมถึง Big Cleaning Day
ห้า สัมพันธ์ชุมชน ข้าพเจ้ามีการบริการแก่ชุมชนและสังคม เช่น เข้าร่วมกิจกรรมทอดกฐิน วัดใหม่ลำนกแขวก แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน และเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน
จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้ตัวแทนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งการสร้างนวัตกรรม ด้วยการใช้แนวคิดเชิงคำนวณ มาแก้ปัญหาในโรงเรียนหรือชุมชน ระดับกรุงเทพมหานคร
ขอขอบพระคุณในข้อแนะนำของคณะกรรมการ และจะนำไปพัฒนางานในครั้งต่อไป